สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำเย็นวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ ตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะคะ พร้อมกับไปเช็คเส้นทางของพายุโนรูค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ตอนนี้นะคะ พายุโนรูก็ได้เคลื่อนเข้าสู่บ้านเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ ในแถบภาคอีสานตอนล่างค่ะ แถวจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ และจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ พายุก็จะเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกค่ะ ผ่านไปทางภาคเหนือตอนล่าง และก็ออกไปทางประเทศพม่าค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศตอนเย็นกันค่ะ พายุโซนร้อนโนรูบริเวณแขวงสาละวันประเทศลาวค่ะ มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ทางทิศตะวันออกของอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อยค่ะ ด้วยความเร็วประมาณนะคะ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน และตอนนี้ก็ได้เคลื่อนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงค่ะ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะ กับมีลมแรงในภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างนะคะ เรามาเช็คพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากค่ะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัด ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดจันทบุรี และตราด ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ พื้นที่สีเหลือง ภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร และนครพนมค่ะ ภาคกลางอยู่บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และสระแก้วค่ะ และส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ฝั่งอ่าวไทย อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า หลับฝันดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย